สวัสดีครับ ลอง ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ถ้าเรากำลังอยู่ท่ามกลางการปฏิวัติครั้งใหญ่ เอ่อแต่ไม่ใช่การปฏิวัติแบบที่เราคุ้นเคยกันนะ ไม่ใช่เรื่องการเมืองหรืออะไรแบบนั้น แต่เป็นการปฏิวัติความเข้าใจที่เรามีต่อตัวเราเองนี่แหละครับ ผ่านกลไกของสมอง แหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ จะพาไปสำรวจแนวคิดที่ผมว่ามันล้ำมากๆเลยที่เรียกว่า วัฒนธรรมประสาทหรือ Neuroculture ครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าเอ่อวัฒนธรรมแบบที่เราเข้าใจกันมาแต่เดิมเนี่ยนะคะ อย่างที่นักมนุษยวิทยาอย่างโครเบอร์กับคลุกฮอนเคยสรุปไว้ มันก็คือแบบแผนพฤติกรรม ความเชื่อ ค่านิยมที่เราส่งต่อๆกันมาในสังคมใช่ไหมคะ แต่ในช่วงหลังๆเนี่ยก็เริ่มมีนักคิดอย่างจอร์จสไตเนอร์ที่ตั้งคำถามว่า เอ๊ะ วัฒนธรรมแบบเดิมๆ มันอาจจะกำลังถึงทางตันหรือเปล่า ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับแนวคิดของเอ็ดเวิร์ดวิลสันที่เสนอว่าบางทีกุญแจสำคัญที่เราจะก้าวต่อไปได้เนี่ย มันอาจจะซ่อนอยู่ในการทำงานของสมองเราเองนี่แหละค่ะ
ครับ ซึ่งพอพูดถึงสมอง ตอนนี้วิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเรื่องสมองโดยตรงอย่างประสาทวิทยาศาสตร์ หรือ neuroscience เนี่ย ก็ดูเหมือนจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่การอธิบายกลไกในหัวกะโหลกเราแล้วใช่ไหมครับ แต่กำลังขยายขอบเขตไปถึงความพยายามจะทำความเข้าใจเอ่อธรรมชาติความเป็นมนุษย์ หรือบางทีอาจจะไปไกลถึงเรื่องจิตวิญญาณเลยด้วยซ้ำมันเหมือนเหมือนกำลังพยายามสร้างสะพานเชื่อมระหว่าง เรื่องทางชีววิทยากับประสบการณ์ที่มันลึกซึ้งมากๆของเราเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วหัวใจสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้การเชื่อมโยงนี้มันเป็นไปได้ แล้วก็พลิกความเข้าใจเดิม ๆ ของเราไปเลยนะคะ ก็คือแนวคิดเรื่องสมองที่ยืดหยุ่นได้ หรือ neuroplasticity ค่ะ อันนี้คือลบล้างความคิดเก่าที่ว่าสมองเราพอโตแล้วก็คือจบโครงสร้างมันตายตัวไปเลย กลายเป็นว่าสมองเราเนี่ยอืมมันเหมือนดินน้ำมันเลยค่ะ ที่มันปั้นตัวเองเปลี่ยนแปลงโครงสร้างแล้วก็การทำงานได้ตลอดเวลาตลอดชีวิตเลยนะคะ เพื่อจะปรับตัวเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมจากประสบการณ์ที่เราเจอ ถ้าอธิบายกลไกแบบง่าย ๆ ก็คือ พอมีสัญญาณจากสิ่งแวดล้อมมากระตุ้น เซลล์ประสาทมันก็จะสื่อสารกัน ปรับเปลี่ยนการเชื่อมต่อ มีการหลั่งสารสื่อประสาท หรือแม้กระทั่งไปเปิดหรือปิดยีนบางตัว เพื่อสร้างโปรตีนใหม่ๆ ที่จะมาเปลี่ยนโครงสร้างหรือเปลี่ยนการทำงานของเซลล์ประสาทได้จริง ๆ ค่ะ
โห หมายความว่าทุกประสบการณ์ที่เราเจอเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความทรงจำที่ลอยๆอยู่ในหัว แต่คือมันเปลี่ยนโครงสร้างทางกายภาพของสมองเราไปเลยล่ะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันทิ้งร่องรอยไว้ในโครงสร้างและการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ แล้วพอเราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ การที่สมองเรามันพลาสติกหรือยืดหยุ่นได้ขนาดนี้เนี่ย มันไปเชื่อมโยงกับภาพใหญ่มากๆ อย่างเรื่อง วิวัฒนาการของมนุษย์เรายังไงบ้างครับ เพราะเราก็รู้กันว่าสมองมนุษย์นี่มันเปลี่ยนแปลงมาเยอะมากๆเลยกว่าจะเป็นแบบทุกวันนี้
อ๋อ เชื่อมกันโดยตรงเลยค่ะ คือ neuroplasticity เนี่ยมันเป็นนกลไกที่ทำให้การเรียนรู้การปรับตัว มันเกิดขึ้นได้ในระดับบุคคลใช่ไหมคะ ทีนี้พอมองในภาพใหญ่มากๆ ระดับวิวัฒนาการหลายล้านปี เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่มัน อืม น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ อย่างแรกที่ชัดเจนคือ ขนาดสมองมันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย จากประมาณสัก ห้าร้อย กรัมในบรรพบุรุษของเรา อย่างออสเตรโลพิเทซีนส์เมื่อหลายล้านปีก่อน มาเป็นประมาณ พันสี่ร้อย กรัมในมนุษย์ปัจจุบันอย่างพวกเราค่ะ แล้วก็มีค่าที่เรียกว่า อี คิว หรือ Encephalization Quotient ที่เขาใช้วัดขนาดสมองเทียบกับขนาดตัว ของมนุษย์นี่พุ่งจากประมาณ สอง ในยุคออสเตรโลพิเทซินส์ไปเป็น เจ็ด ในปัจจุบัน ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในบรรดาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเลยนะคะ
โอ้โห เพิ่มขึ้นเกือบ สาม เท่าเลย แล้วแค่ขนาดที่มันใหญ่ขึ้นอย่างเดียวเนี่ย มันอธิบายความสามารถที่ซับซ้อนมากๆของมนุษย์เราได้หมดเลยเหรอครับ หรือว่ามีอะไรมากกว่านั้น
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ จริง ๆ แล้วสิ่งที่อาจจะสำคัญยิ่งกว่าขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็คือการจัดโครงสร้างใหม่ หรือ reorganization ที่เกิดขึ้นข้างในสมองค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของสมองส่วนหน้าที่เรียกว่า prefrontal cortex ส่วนนี้เปรียบไปก็เหมือน ซี อี โอ ของสมองเลยค่ะ ควบคุมการคิด การตัดสินใจ การวางแผน ภาษา แล้วก็พฤติกรรมทางสังคมที่มันซับซ้อนมากๆ ซึ่งสมองส่วนหน้าของมนุษย์เราเนี่ย มันขยายใหญ่กว่าของญาติที่ใกล้ชิดเราที่สุด อย่างลิงชิมแปนซีถึงประมาณ หก เท่าเลยนะคะ
หก เท่า เยอะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วประกอบกับจำนวนเซลล์ประสาทหรือ neuron ในสมองส่วนเปลือกนอก cerebral cortex ที่เพิ่มขึ้นมหาศาลด้วย ถ้าเทียบกับชิมแปนซีที่มีประมาณ สามจุดสี่ พันล้านเซลล์ ของมนุษย์เรามีถึงประมาณ แปดจุดห้า พันล้านเซลล์ในส่วนนี้ ไอการจัดระบบใหม่แล้วก็จำนวนเซลล์ที่เพิ่มขึ้นแบบมหาศาลนี่แหละค่ะ คือที่มาของความสามารถทางปัญญา ความคิดที่มันแตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่นอย่างชัดเจน
ครับ พอเห็นภาพการเดินทางอันน่าทึ่งของสมองแล้ว ทั้งในระดับบุคคลผ่าน neuroplasticity ที่มันยืดหยุ่นได้ตลอดเวลา แล้วก็ในระดับสายพันธุ์ผ่านวิวัฒนาการการเพิ่มขนาด และการจัดโครงสร้างใหม่ ทีนี้เรากลับมาที่คำว่าวัฒนธรรมประสาท หรือ neuroculture ที่เราเกริ่นกันไว้ตอนแรก ช่วยอธิบายให้ชัดๆ อีกทีได้ไหมครับว่าแนวคิดนี้มันคืออะไรกันแน่
เหนือที่ว่าเราน่าจะลองสร้างวัฒนธรรมรูปแบบใหม่ ที่วางอยู่บนฐานความรู้ความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์สมองเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นเหมือนความพยายามที่จะตีความศาสตร์ต่างๆ ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นปรัชญา จริยธรรม กฎหมาย สังคมวิทยาหรือแม้กระทั่งศิลปะ ลองเอามาตีความใหม่โดยมองผ่านเลนส์ของการทำงานของสมอง เหมือนเป็นเอ่อสะพานเชื่อมระหว่างวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ กับฝั่งมนุษยศาสตร์หรือสังคมศาสตร์นะคะ ก็มีนักคิดนักวิทยาศาสตร์อย่างเช่นคุณเอริกแคนโดนักประสาทวิทยาที่ได้โนเบล หรือแม้แต่ในแวดวงอื่น ๆ อย่างนักประวัติศาสตร์ศิลปะก็เริ่มมีการพูดคุยถึงการเชื่อมโยงแบบนี้กันแล้วค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าเราพยายามจะมองหารากฐานทางชีววิทยาของทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ ตั้งแต่เรื่องนามธรรมมาก ๆ ไปจนถึงรูปธรรม
มการคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนมาก ๆ บทกวีที่มันลึกซึ้งกินใจ งานศิลปะชั้นครูที่เราชื่นชมกัน หรือแม้กระทั่งประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีต่างๆ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็นผลผลิตจากการทำงานอันซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อ ของเซลล์ประสาทนับพันๆล้านเซลล์ในสมองของเรา ซึ่งแนวคิดแบบนี้แหละค่ะ ที่มันท้าทายให้เราต้องกลับมาทบทวนมโนทัศน์พื้นฐาน ที่เราอาจจะเคยยึดถือกันมานานมากๆ อย่างเช่น ความยุติธรรมคืออะไร ความรักคืออะไร ความจริงคืออะไร หรือแม้แต่ตัวตนของเราเองคืออะไรกันแน่ ถ้าเรามองจากมุมมองของกลไกการทำงานในสมอง
ฟังดูแล้ว น่าจะเปลี่ยนวิธีคิดเราไปเยอะเลยนะครับ สรุปได้ไหมครับว่า วัฒนธรรมประสาทหรือ neuroculture เนี่ยกำลังเสนอว่าความรู้ความเข้าใจเรื่องสมองที่มันเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ในปัจจุบันเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในห้องแลบหรือในตำราอีกต่อไปแล้ว แต่มันกำลังจะค่อยๆ ซึมเข้ามา แล้วก็เปลี่ยนวิธีที่เรามองตัวเอง มองสังคม มองโลกรอบตัวเราไปอย่าง อาจจะถึงขั้นพลิกฝ่ามือเลยก็ได้ มันอาจจะเป็นการเปิดประตูไปสู่วัฒนธรรมรูปแบบใหม่จริง ๆ ที่ให้ความสำคัญกับรากฐานทางชีววิทยาของความคิด แล้วก็พฤติกรรมของมนุษย์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วนั่นก็นำมาสู่คำถามที่ อืม ชวนให้ขบคิดต่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคำถามใหญ่มากๆด้วย คือถ้าทุกการกระทำทุกความคิด ทุกความรู้สึกของเรา มันสามารถอธิบายย้อนกลับไปได้ถึงการทำงานทางกายภาพ ทางชีวเคมีของสมอง แล้วแนวคิดเรื่องเจตจำนงเสรีหรือ free will ที่เราเชื่อกันว่าเรามีอิสระในการเลือกตัดสินใจ หรือความรับผิดชอบต่อการกระทำของเราเองเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในอนาคตคะ นี่เป็นคำถามใหญ่มาก ๆ ที่ Neuroculture ชวนให้เราทุกคนต้องกลับมาขบคิดกันต่ออย่างจริงจังเลยค่ะ